ช่อง 7 HD เสนอรายการ
พี่สาวคนนี้นะครับเป็นนักร้องลูกทุ่งนะครับผมความเป็นสำเนียงใต้ด้วยขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับพี่บิวกัลยาณีนั่นเองนะครับเจ้าของบทเพลงที่ทุกคนรู้จักมันอย่างดีแล้วรู้จักมาอย่างยาวนานด้วยวันนี้เดี๋ยวจะให้พี่บิวกัลยาณีนะครับทำหนังตะลุง
โอ๊ย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อป้อครับ
ป้ออันนบไหมคะ
ปอเต็กตึงครับมารับน้องสาวไป <laughs> น้องสาวไปกับพี่บ่าวไหม สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend อยู่กับผมปานพเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญนัดมาที่นี่นะครับสถานีวงแหวนรามอินทราเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงข้าวผมลงรถไฟฟ้าสถานีนี้ถึงเลยด้วยความที่เราก็ค่อนข้างเป็นคนเห็นแก่กินอยู่แล้วนะครับก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับพี่สาวคนนี้นะครับเป็นนักร้องลูกทุ่งนะครับผมจะว่าไปจะลูกทุ่งก็ไม่เชิงจะเป็นเพื่อชีวิตก็ใช่นะครับผมแล้วก็มีความเป็นสำเนียงใต้ด้วยเดี๋ยวเขานัดเรามาเลี้ยงอาหารใต้ที่นี่นะครับเข้าไปกันเลย นี่ไงนี่ร้านอาหารใต้โอ้ยมีหน้าเขาอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ร้านหรือเปล่า ครัวหนังตะลุง มันอิจฉาเราไหมอิจฉาทุกทีอ้าวอยู่นี่นี่เองสวัสดีครับพี่บิ่วเห็นป้ายอยู่หน้าร้านนะครับ
สวัสดีคะ ค่ะ
นี่เป็นเถ้าแก่เนี้ยของที่นี่หรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ อันนั้นเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเชิญชวนลูกค้า
อ๋อ
หลอกลูกค้าให้มา
มาที่ครัวหนังตะลุงที่นี่นะครับผม่ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับพี่บิวกัลยาณีนั่นเองนะครับเจ้าของบทเพลงที่ทุกคนรู้จักมันอย่างดีแล้วรู้จักมาอย่างยาวนานด้วยนะครับผมก่อนอื่นทำท่าประจำรายการกับผมหน่อย
ใช ได้ค่ะ
ภารกิจ
โอ้เดี๋ยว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 เอวไม่ได้ว่ะ
<laughs> ลองดูได้ผมเชื่อ
ลองดูว่า
ภารกิจ สุดคิดถึง Let's go my friend วันนี้อยู่กับพี่บิวกัลยาณีนะครับผมพามานัดมาที่ร้านครัวหนังตะลุงทำไมต้องเป็นที่นี่ครับผม
อาหารใต้เนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้แล้วก็สาวใต้ด้วย
สาวใต้
ก็เลยอยากพาน้องมาชิมสาวใต้เอ้ยไม่ใช่
หนังวันนี้ <laughs> อาหารใต้เอาทั้งคู่ก็ได้ครับไม่ว่ากัน
ชิมอาหารใต้เออ เอ้ย
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปหามุมนั่งทานอาหารแล้วก็พูดคุยเรื่องราวของพี่บิวกัลยาณีวันนี้กันเลยครับ
เลี้ยงพี่ด้วยนะ
ฮะเหรอ
เลี้ยงได้ปะ
งั้นไปร้านอื่นก็ได้ <laughs> หยอกหยอกไปเราเข้าไปด้านในกันครับ ในตอนนี้ทุกวันนี้ของพี่บิวกัลยาณีคืออะไรครับ
ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันทำตัวเองให้มีความสุขที่สุด เท่าที่จะทำได้ แล้วก็ให้ประมาทอยู่เสมอว่าเราจะ ตายวันตายพรุ่งไม่รู้เพราะฉะนั้นจงจัดการอะไรไว้ให้เรียบร้อยให้คนข้างหลังอย่าได้ลำบากแค่นั้นพอ
ดูเป็นคนแบบ ธรรมะมากเลยอ่ะ
ใช่ฉันจะพับผ้าห่มทุกวันเพราะเผื่อแล้วก็จัดห้องทุกวันก่อนออกจากบ้านเพราะเผื่อวันไหน ไม่ได้กลับมาแล้วเนี่ยคนอื่นเปิดเข้ามาจะได้อุ๊ยสะอาดจัง
ทุกอย่างมันจะได้ไม่ต้อง <laughs> โอ้ยคิดอะไรถึงขนาดนี้ <laughs>
<laughs> นึกออกไหม
เหรอ ก็คือทำทุกวินาทีให้มันแบบดีที่สุด
ดีที่สุด
ในแต่ละจังหวะไม่ว่าจะหน้างานหลังที่หรือที่บ้าน
ถูกต้อง
เวลาพี่แบบเจออะไรพวกเนี้ยปัญหาต่างๆในชีวิตพี่มีวิธีแบบ จัดการกับมันยังไง
อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้ผ่านเลยเพราะมันย้อนกลับไม่ได้
อืม
ไปนั่งคิดอยู่เสียเวลา
อืม
แล้วก็ มันไม่มีประโยชน์อ่ะ
อืม
นึกออกปะเราผ่านมาแล้ว ถึงย้อนกลับไปได้ก็คิดว่าคงไม่น่าจะทำอะไรได้ดีมากกว่านั้นเพราะ
ในวันนั้น
ความคิดในขณะตอนนั้นมันคือในขณะตอนนั้น
อืม โอ้อยู่กับปัจจุบันดีมากเลย
อยู่กับปัจจุบัน
<laughs> ซึ่งทำให้มันผ่านมาได้ ค่อนข้างเร็วไหมความคิดแบบนี้พี่
อ๋อเราเป็นคน move on ไหว
อืม
ถ้าสมมุติว่าตัดขาดก็คือ3 วัน 7 วันเลยเดินหน้าต่อ
เหรอโอ้เก่งจังเลยอ่ะ
ค่ะแต่ว่า 3 วัน
อยู่กับปัจจุบันได้ดี
5 วันแรกก็คือนอนจมเลยนะ
อืม
<laughs> จะเป็นคนคิด
ก็คือเอาให้มันทีเดียวเลย
มีแม่ที่นับถือกันอ่ะเขาจะสอนว่า
อืม
สมมุติว่าเรามีปัญหาคิดก่อนว่าปัญหาของเราคืออะไรแล้วถามตอบด้วยตัวเองเท่านั้นนะอย่าไปถามคนอื่นเพราะเราเป็นคนเจอเรื่องนั้นมา
อืม อืม อืมอืม
ถามทีละข้อแล้วก็ตอบถามแล้วตอบถามแล้วตอบ
โหเป็นคนแน่วแน่เด็ดเดี่ยวมากเลยอ่ะ ไม่เคยเจอเลยอ่ะ <laughs> เออสุดยอดมากก็ยังไงก็ขอให้พี่มีความสุขนะครับกับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชีวิตที่แบบผ่านมาแล้ว
ที่เหลืออยู่
ที่ อย่าพูดอย่างนั้นสิมันดูแปลกๆไง
ชีวิตที่เหลืออยู่ <laughs>
นะครับแล้วก็มาทำงานลุยกันใหม่ต่อนะครับผมแล้วเรื่องของงานต่อจากนี้ล่ะครับเราวางแผนตัวเราความเป็นบิวกัลยาณีในวันนี้ยังไงบ้าง
อือหือ ตอนนี้คือเป็นอิสระแล้วจากค่ายแต่ก็คือยัง มีบางโปรเจกต์ที่ยังไปใช้งานร่วมกันอยู่นะคะก็จะยึดความเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตนี่แหละไว้
ครับ ครับ
ก็จะแบบป้อนงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวนี้ทำเพลงอะมันทำง่ายละ แต่ก่อนต้องทำอัลบั้มหนึ่ง12เพลงใช่ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันโยนทีละเพลงได้แล้ว
ทำปล่อยเป็นเพลงไปได้เนาะก็คือก็จะติดตามเป็นช่องทางของพี่บิวเองเลย
อ่า ก็จะให้ มีไม้ฟังเรื่อยๆใช่ค่ะ
และตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของพี่บิวกัลยาณีที่ผมรู้สึกว่าสุดยอดมากๆนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เลยอยากจะพาไปทำอีกหนึ่งภารกิจเห็นว่าเป็นสาวใต้
อ่าฮะ
ก็เลยคิดอะไรที่มันต้องเป็นแบบใต้ๆไว้ ให้ได้ทำนิดนึง
ว่ายน้ำทะเล
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันที่กระบี่นะครับแล้วก็ลงเรือกันนะ
อ๋อ
<laughs> เอาใกล้ๆแถวนี้แหละรู้
อ่าฮะ
เคยดูหนังตะลุงหรือว่าเคยได้แบบ
เรื่อง
ลองเชิดหนังตะลุงบ้างไหม
อ๋อไม่ดูอย่างเดียวค่ะดูอย่างเดียว
ดูอย่างเดียว รู้วิธีการทำไหมว่าทำยังไง
ไม่รู้
วันนี้เดี๋ยวจะให้พี่บิวกัลยาณีนะครับทำหนังตะลุง
ฮะ
ใช่
ยากนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งพูดว่ามันยากสิยังไม่เคยลองทำเลยอาจจะง่ายก็ได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปทำหนังตะลุงให้สำเร็จแล้วก็ลองเชิดหนังตะลุงเล่นๆกันสนุกสนานนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านหนังตะลุงที่คูบอน15กันเลยครับ
ได้ได้
และตอนนี้ครับผมมาถึงร้านหนังตะลุงกันแล้วนะครับที่คูบอน15 นี่เองซึ่งภารกิจของเราในวันนี้ก็คือจะให้พี่บิวเนี่ยทำหนังตะลุงเลยเพราะว่า
หึ
ปกติเคยเป็นแต่คนดูใช่ไหม
ใช
เค่ยดูเคยเห็นเคยผ่านมาแต่ไม่รู้วิธีทำมาก่อน
ไม่เคยค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะมาทำหนังตะลุงกันมาดูกันว่า จะออกมาเป็นยังไงนะครับผมแล้ววันนี้มีพี่ดนอยู่กับเราด้วยพี่ดนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ดนก็เป็นเจ้าของร้านนะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีทำ นั่งลุง
ใช่
ในวันนี้
จริงๆอะมันไม่ใช่หนังลุงนะมันเป็นหนังวัว
ครับขอโทษ
ทำไมเขาไม่เรียกหนังตะวัวก็ไม่รู้ใช่ป่ะเออ
เฮ้ยอันนี้ก็เป็นคำถามที่
มันไม่ใช่หนังลุง
น่าคิด ทำไมเรียกว่าหนังลุง
เออ มันต้องเป็นหนังตะวัว
ก็ช่างคิดได้ วันนี้เราเลยมาทำหนังตะวัวกันนะครับว่าออกมาเป็นยังไง
<laughs> หนังตะลุง
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำคือปกติแล้วเนี่ยหนังตะลุงที่เราเห็นเขาเชิดกันเขาจะยิงแสงจากด้านหลังใช่ไหมครับให้มันผ่านไปแล้วก็จะออกแบบใช้ตัวเนี้ย
ใช่ครับ
ใช้เงาใช้เงาเล่นเงา
ตัวเล็กตัวใหญ่ใช้เงา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หนังตะลุงมันมีหลายแบบไหมพี่ตุล
มี <coughs> แบบเยอะมาก ตัวตลกก็มีเป็นสิบ
ก็คือมี character เหมือนเป็นตัวละครต่างๆหลากหลาย
ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าเหมือนหนูใช่ป่ะเขาก็สามารถทำมาเป็นแบบนี้ได้เลยใช่
อ๋อเหรอเป็นตัวแทนของตัวเราได้เลยเหรอ
ทำเป็นบิวทำเป็นใครก็ได้ทำเป็นได้หมด
ใช่
อ๋อแล้วแต่ว่าเรื่องนั้นจะสร้างตัวละครอะไรขึ้นมา
อ่าใช่ก็จะมีแบบว่าเธอมี
ใช่ครับ
character อะไรตรงไหนเด่นชัดอะไรเงี้ยเขาก็จะเน้นตรงนั้นเพื่อให้รู้
นะครับแล้วก็สีสันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ตัวละคร
ใช่ ใช่
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะให้ทำไซส์เล็กก็พอเนาะหรือว่าอยากทำไซส์ใหญ่ครับพี่มิว
เอาเล็กๆก็พอ
โอเค
พอดีตัวกำลังน่ารัก
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำหนังตะลุงไปพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวจะลงมือทำกันด้วยนะฮะซึ่งเราใช้หนังแบบนี้2อันใช่ไหมพี่นนท์
ขนาดเท่านี้ทำวันหนึ่งเสร็จไหมคะ
ก็แล้วแต่ฝีมือถ้าว่าช่างเขา
อุ๊ย
ชำนาญเขาก็ประมาณ
ไม่ใช่ฝีมือ
ของเราต้องเป็นเดือนแน่เลย
ครึ่ง ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ
โอเคเดี๋ยวเราดูวิธีการทำ
การ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีกว่าครับตอนนี้พี่บิวกลับมาทำเพลงแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ยังเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตเหมือนเดิมเพราะว่าเรา
ยังมีความเป็นบิวกัลยาณีอยู่เหมือนเดิมเลย
ใช่ค่ะเราไม่อยากฉีกมาก โอ๊ย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่พีชีได้คะ
ผีชื่อป้อครับ
ป้ออันนอกไหมคะ
ป่อเต็กตึ้งครับมารับน้องสาวไปครับ
การตอกก็จะตอกตามลายที่เราเป็นจุดอยู่นะที่ว่า
เอ๊ะอุปกรณ์น้อยจังเลย
มัน
มีอะไรบ้าง
มีแค่
มีตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัวตอกครับมันจะมีเป็นเบอร์
ที่ตอกเนาะ
อืม
ตัวแรกนี่จะใช้เบอร์ ไซส์เล็กสุด
ค่ะ
เราก็จะมีหนังสำหรับ ฝึกเรียนนะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะมีแบบมาให้
คือเวลาเราตอกเนี่ยเราก็จะเอาหนังมาประกบกับลายแบบนี้ใช่ไหมครับที่เราต้องการ
มีแบบ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ้ยแต่มันมีสองแผ่นเลยนะ
สองฝั่งแบบนี้
ก็
นึกว่าแผ่นเดียว
ทำไมเราใช้สองแผ่น
มันจะได้ยึดในการตอกมันจะได้ตอกง่ายขึ้น
เออ อ๋
เราจะได้เห็นแบบ
อ๋อ
อ
ง่ายขึ้น
แต่จริงๆแล้วเราก็ใช้แผ่นด้านหน้าอันเดียวนี่แหละ
ก็เป็นหลังก็ใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอก็เป็นหันหน้าอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ ไม่ก็ฝั่งเดียวกันนั่นแหละก็
ได้สองตัว
เราได้สองตัวทีเดียวได้สองตัว
อ๋อทีเดียว
อ๋
ครับ
เลย
อ
ปกติเขาก็จะตอก ใช้แผ่นรองในประมาณ8-9 ตัว
อ๋อทีเดียวจะได้
อ๋อ
ทีเดียว
ไม่ต้องเสียเวลา
ใช่ปัจจุบันก็จะตอกแบบนี้
แต่วันนี้เราใช้2อันประกบกันแบบนี้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มวิธีการตอกก่อน
ครับผมการตอกก็จะ เราก็จะตอกตามลายที่เป็นจุดนะครับ
อ่าฮะ
มันจะมีจุดตาม มันจะมีจุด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 ตามนี้นะครับมันจะมีเป็นรูเป็นรูเนี่ย
ค่ะ
พอตอกมามันก็จะเป็นรู
อุ้ยนี่แข็งนะเนี่ย
ครับมันจะเริ่มแข็งแล้วนี่จะตอกตามลายอย่างนี้นะครับ ลองตอกให้ดูนะครับ น้ำหนักนี่ในการตอกก็ต้อง แรงกันไปมุกไอตัวมุกเนี่ยมันจะหัก
อ๋อ
ครับ แล้วก็จะตอกให้มันน้ำหนักการตอกพอดีมือ
ให้เป็น อ๋อก็คือเป็นรูเรื่อยๆรูเข้าไปแบบทีละอันทีละอันทีละจุด
ครับ ใช่ครับ
เพื่อให้แสงลอดผ่าน
ครับนี้ก็จะเป็นการตัด
อ๋อแล้วก็มาวางกับอีกเขียงหนึ่งแล้วมีเขียงสำหรับตอกแล้วเขียงสำหรับตัด
ก็จะ <coughs> ใช่ ตัดก็จะ
อ่าฮะ
อ๋อตัดก็ใช้คัตเตอร์เลยเหรอครับ
ใช้มีด
อ๋อ
ที่เราทำจากใบเลื่อยนะครับ
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อคือมัน
อันนี้จะ
ต้องหนัก
ไอตัวนี้มัน
คมหน่อย
จะคมแล้วก็มีความเหนียว
อืม
อืม
มีดตัวนี้
ครับ
มันหักยากใช่ไหมคะ
ช่างเขาจะใช้ใช่
อืม
การก็
ซึ่งแล้ว
จะเห็นเป็นร่องเป็นรูใช่ไหมเราเซาะไว้แล้วก็จะวางตรงร่อง
แล้วก็เอาวางตรงร่องให้มัน ตัดได้
นี้แล้ว ก็จะดันไปทางข้างหน้านะครับ
อ๋อดันไปข้างหน้า
ดันไปข้างหน้าดันไปเรื่อย
เราก็นึกว่าลากมาข้างหลัง
ลากมาข้างหลังไม่ได้เหรอพี่เนาะ
ๆได้แต่มันจะบาดมือ
มันจะยากกว่า อ๋อคือบางทีมันเข้าตัวเราต้องให้ไปโดนคนอื่นอย่าให้โดนตัวเรา
ใช่ ไม่โดนตัวเรา
แล้วไอ้เสียบพุงคนข้างหน้าแทนที่จะเสียบพุงเรา
เออ โอเคโอเคถูกต้องครับถูกต้อง
ครับ
อ๋อ
พอแล้วพอแล้ว พอมันเป็นถึงให้มันรูมันหลุดให้มันขาด
มีใครอยู่ไหม
ไม่ได้เคาะประตู
อ๋อเหรอ เปิดประตูให้หน่อย
นี่แสดงว่าตอกใช้ได้ฝีมือใช้ได้ครับ
วิเก่งนะเนี่ย
พอได้ไหมพี่ดนประมาณเนี้ยรูประมาณนี้
ได้ครับได้ครับสวยครับสวยครับ
อ่าฮะ
โอเค
อ่า เอาแล้วนะ
โอ้ยนี่ก็ทรงได้ไม่ ดูแบบ คล่องแคล่วนะครับ
นี่เราก็จะมาตัด
ทีนี้ตัดนี่แหละยากแล้ว ขอลองกดหน่อยได้ไหมคะ ขอลองกดดูว่ามันยากขนาดไหน
ครับ
อุ้ย
<laughs>
แข็งเหรอ
เธอระวังนะ
มันคือต้องอะไรนะครับอันนี้เหรอครับ
อันตรง
นี่
ดูอันไหนก็ได้ที่มันเป็นอันนี้ก็ได้สี่เหลี่ยมนี้ก็ได้
เธอระวังนะเสียดายมีด
ระวังระวัง
ไม่ได้เสียดายนิ้วผมนะ
ระวังมือนะ ระวังนะ
เห็นไหมโอ้ยเป็นช่างได้นะเนี่ย
โอ้ยเก่งเว้ย
อุ้ยจริงเหรอพี่
โอ้ย
ปึ๊บปึ๊บเลยอ่ะ
โอ้
ขั้นต่อไปเราก็จะเป็นลงสี
ค่ะ
ครับสีข้าวเหรอครับลงสี
ลงสีเราจะใช
ไม่ใช่
้
ลงสี
<laughs> อ๋อ ตามไม่ทัน
เดี๋ยวเสกหนังควายเข้าท้อง
อย่าถือสาผม นี่หนังวัวครับนี่หนัง
อ๋อหนังวัว
ส่วนใหญ่เราจะใช้แม่สีนะ สีดำสีเขียวสีเหลืองสี
ค่ะ
น้ำเงิน
เป็นแม่สีเนาะ
สีแดงครับแม่สี
ลองลงสีเลยเนาะ
ครับ ยกก่อน
พากเป็นปะ
ลงไป บ้าน
มาเดี๋ยวทำให้ดู
ทำยังไงนี่เล่นเป็นเหรอ
นากำลังยังมีตาเปลี่ยน
เฮ้ย
วางยาวแสนหนึ่งเกือบซึบยอดตาเมืองอังกฤษเรียบเรียบตา
เฮ้ย
มีอาคาผู้รักเป็นชักบัง
ไม่แต่สำเนียงเมื่อกี้แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยอะ
อุ้ย
แสดงว่าเคยร้อง
เพิ่งฝึก
ฝึก
<laughs>
นี่ขนาดเพิ่งฝึกใช้ได้แล้ว
พ่อแม่เล่าให้ฟัง คือพ่อแม่เป็นคนสุราษฎร์แต่เราเป็นคนกรุงเทพ
อืม ฮะ <laughs> แค่นี้เหรอ
ใช่ เราก็เลยพอร้องหนังตะลุงได้บ้าง
อ๋อ ไม่น่าพอได้นะเมื่อกี้ดูคล่องเลย ดู
มันออกมาจากในท้องเลย
มาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะลงสีตาม
เอาเลยนะ อ่ะตรงคอเป็นสีส้มอ่ะเธอ
ข้อ เราจะสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะเลือก
โอ้เป็นสีอะไรก็ได้เหรอคะ
<coughs> ใช่
งั้นเราดีไซน์ไหมลองให้ดีไซน์
ไม่ฉันจะระบายตามเขา
เหรอ
ฉันไม่เสี่ยง
ง่าย
ต้องระบายทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหม
ปกติจะฝั่งเดียวแต่ว่าจะสองฝั่งก็ได้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวมันจะซึมไปเรื่อย
เนี่ยพี่เขาก็จะ
ๆคือมันก็เริ่มพวกเราก็
เดี๋ยว
เริ่มซึมกันเหมือนกันแหละ ผมอยากลงตัวเขาเป็นสีส้มได้ไหมครับ
ได้
เปลี่ยนแนว
เปลี่ยนแนวนะ
พี่นุ้ยนิดนึง
แถวบ้าน เรียกเอาสบายใจ
สีเหลืองสีเหลือง
นี่ความในใจแล้ว
ใช่ค่ะ ฉีกไงเป็นคนแบบ คนใต้แต่ว่าฉีกหน่อยเงี้ย
เออ ฉีกฉีก
สีส้มผ้าถุงสีส้ม
ตอนนี้พี่บิวกลับมาทำเพลงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ ยังเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าเรา
ยังมีความเป็นบิวกัลยาณีอยู่เหมือนเดิมเลย
ใช่ค่ะเราไม่อยากฉีกมากเพราะว่า เดี๋ยวนี้นักร้องมันเยอะ
อืม แล้วสไตล์มันก็หลากหลายมากเนาะตอนนี้
แต่ละ ใช่แล้ว น้องๆภาคใต้เดี๋ยวนี้ก็คือแต่งเองทำเองร้องเอง
อืม อืม
พร้อมขึ้นเวทีคือทุกคนเก่งหมด
อืม
แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือ ทุกคนเนี่ยเขายังเขาเรียกว่า รักษาคำภาษาใต้อ่ะคือเพลงไม่ว่าจะร้อง
อืม แนวไหนแต่ว่าก็ยังมีเอาคำ
แนวไหน เอาคำใต้ไปสอดแทรกถ
ที่เป็นภาษาก็น่ารักนะผมว่า
ูก แล้วเดี๋ยวนี้
มันเป็นกิมมิกนะ
มันมีการ featuring ข้ามภาคด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เหมือน ใช่บางทีแบบนักร้องใต้ไป ร้องกับนักร้องหมอลำอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็ในเพลงก็จะมีสองแบบสองสำเนียงใช่ไหมครับ
ประมาณใช่ถูกต้องค่ะเขาเรียกว่าบทเพลงไม่มีพรมแดน
อืมซึ่งมันก็เป็นความเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับเพลงยุคนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วสำหรับเพลงที่พี่บิวทำออกมาล่าสุดนี่จะเป็นยังไงครับ
สตรีสตอ
สตรีสตอ
ใช่
เล่าเรื่องอะไรครับผมเป็นสตรีเมืองใต้เนี่ยเหรอ
ส ตรีเมืองใต้ฉันเป็นผู้หญิงใต้นะถ้าสมมุติว่าจะจีบผู้หญิงใต้เนี่ยฉัน character ฉันประมาณนี้
อ่า
จริงใจพูดเสียงดัง อุ้ยอย่าลอกอย่าลอก
อืม ทำไมอ่ะ
แอบมองนะ
โห
อย่าเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำ
ห่วงซะด้วย
ไม่ใช่อะไรคิดไม่ออก
<laughs> ที่เดียว
ไปยังไงต่อ เออ
ตัวมันสีดำ
ก็คือเป็นสาวใต้เป็นสตรีสตอ
สตรีสาวใต้สไตล์สตอ ไม่มีอรอโลกใครหัวอกมันแข็งหัวใจมันใหญ่ ว่าจะแรงไรทำจริงประมาณนี้
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยตั้งนานแล้ว
หมายถึงเพลงครับ
เอาฉันก็นึกว่าตัวนี้
ขอโทษ
<laughs> ประมาณนี้บ่งบอกความเป็นตัวตน
โอ้แต่ดีนะ เข้าใจง่ายด้วยไม่ออรอนะครับสตรีสตอ
ใช่
รักใครรักจริง
สตรีสตอถูกต้อง
ก็คือบอกถึงลักษณะความเป็นแบบผู้หญิงใต้จริง่ใจ
ใช ใช่
รักใครรักจริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะและตอนนี้ครับผมหนังตะลุงของสองคนเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงไอ้
อ่าฮะ นี่นี่ ไอ้เบา
ไรนั้น
เด็กเดียวมึงจี้เรื่องมาใจจี้นี่
<laughs>
เอามาเลย
พันพรื้เราพงยักษ์เป็นซี่
เอ้ย ไม่ใช่ ไหนอยู่ไหนเอามา
<laughs> มันไม่สำเร็จคุณผู้ชมมัน
อุ้ย
ดูป่วยขอบตาก็ดำแล้วผิวเหลืองอีก
เออ พี่ก่อไฟเลยได้ไหมคะ
ก็เลยเป็นแบบตัว original ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะลองเล่นหนังตะลุงเชิดหนังตะลุงกัน
อ๋อ ค่ะ ว่าก่อนว่าก่อน
ว่ากลอนกันนิดหน่อยนะครับเรามีฉากแบบจำลองเล็กๆน้อยๆมาเล่นกันด้วยนะครับ
อ่าฮะ โอ๊ย
โอ้ โอ้ พัน
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ผีชื่ออะไรคะ
<laughs> ผีชื่อป้อครับ
ป้ออันนอบไม้คะ
<laughs> ป้อเต็กตึ้งครับมารับน้องสาวไป <laughs> น้องสาวไปกับพี่บ่าวไหม
ถ้าป้อเต็กตึงผีไปแต่ผีเถอะค่ะ
<laughs> ทำเรื่อไม่ไปกับพี่
ไม่ไปค่ะ
ทำไมอันไปกับพี่มาเดี๋ยวพาพี่ขึ้นรถไปนะ
เราไม่ ไอ้พี่อ้าย
เครียดตลอดทาง
อย่าค่ะ
สวัสดีน้องสาวสกาวใจอะ
นี่ผีชื่อ
ไป ไอ้ไร
ผีชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่ปอไงปอ
ไม่ใช่พี่ป้อไม่ใช่ดำถุยปะนี่พี่
<laughs> พี่ตักแดดนะไปเที่ยวสมิล่ามาโอ้โหสนุกสนานมากโดยเฉพาะผมพี่บิวเป็นไงบ้างครับวันนี้
ไม่เคยทำแบบ ตั้งแต่เกิดมานะจน27แล้วไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
ครับ โอ้ <laughs> เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่เกิดมาจน27 แล้ว
27 เออใช่
อ๋อไม่เคยทำอะไร
ก็คือได้ดูได้อะไรปกติแต่ไม่เคยคิดว่าอ๋อวิธีการทำเขาจะเป็นแบบอย่างนี้แล้วก็ยากเนาะ
เขาเป็นยังไง ทั้งที่ดูมาตั้งแต่แบบ
ใช่
เด็กๆใช่ไหมครับ
ยากยากมากๆมันยากมันยากมันต้องฝึก
วิธีการอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็น ภารกิจสุดคิดถึงที่สำเร็จและสวยงามด้วยนะครับโดยเฉพาะตัว
โอ้ ไก่เหลือง
ไก่ <laughs> ไม่ใช่อันนั้นเอาวางไว้เถอะครับเดี๋ยวไปปิ้งเอาไปปิ้งต่อกำลังหอมขมิ้นเลย
<laughs>
<laughs> นะครับผมก็ได้มาเรียนรู้รวมถึงได้รู้เรื่องราวต่างๆของ
ค่ะ
พี่บิวกัลยาณีด้วยนะครับก็ขอบคุณมากเลยที่
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
สละเวลามาภารกิจสุดคิดถึงของเราวันนี้นะครับผม
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ตอนนี้สามารถติดตามผลงานเพลงหรือว่าช่องทางการติดตามพี่บิวได้ทางไหนบ้างครับ
ก็สื่อโซเชียลทั่วไปเลยนะคะแล้วก็
ครับผม
ใน YouTube ก็มีให้ฟังนะคะเป็นมิวสิกวิดีโอ ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่
อ่า
นะคะ ส่วนคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือจะแจ้งเป็นตารางว่าวันไหนจะไปที่ไหนสามารถไปให้กำลังใจได้ค่ะ
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมครั้งหน้านะครับศิลปินคนไหนนะครับจะพาไปทำภารกิจที่เขาคิดถึงอีกบ้างนะผมพลาดไม่ได้เลยทุกวันเสาร์เวลาเที่ยง5นาทีทางช่อง 7HD กดหมายเลข35วันนี้ลาไปก่อนกับรายการภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend สวัสดีครับ
ภารกิจสุดคิดถึง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ